ถ้ามีปลั๊กไฟหนึ่งช่องกับหลอดไฟหนึ่งหลอด เราจะมีวิธีการต่ออย่างไร โอเคฮะ เราไปชมกันเลย ก็ทำการกระจายไฟมา กระจายไฟมาจากปลั๊กไฟนะครับ มาหาสวิตช์ไฟก่อน ชุดหลอดไฟก็จะมีอยู่สองเส้นนะครับ มีอยู่สองเส้นใช่ไหมก็จะเป็นสายสีแดงกับสายสีน้ำตาล ซึ่งสายสีแดงเนี่ยจะเป็นสายนิวตันนะครับ สายสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นสายลายเนาะ ก็วิธีการต่อนะครับ ให้เราทำการนำสายสีน้ำตาลนะครับนำสายสีน้ำตาลมาเข้าที่ข้างล่างของสวิตช์ไฟนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้สายสีแดงให้เราทำการมาต่อเข้ากับปลั๊กไฟคือช่องนี้นะครับ ก็สายสีน้ำตาลเนาะ สายสีน้ำตาลก็เป็นสายที่มันมีไฟให้เรานำเข้าที่ข้างบนก็คือช่องลายนั่นเองเนาะ สายสีแดงก็เข้าที่สาย N ก็คือสายนิวตันนะครับ การต่อหลอดไฟหนึ่งอ่าการต่อหลอดไฟหนึ่งหลอดกับปลั๊กไฟหนึ่งช่องเนี่ย วิธีการต่อก็มีแค่นี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก